ชุมชนคุณธรรมบ้านโคกเมืองเราน้อมนำคำถวายสัตย์ปฏิญาณสาบานตนธรรมนูนหมู่บ้านสันติสุขเก้ดีคำพีสร้างอนาคตที่ดีให้ลูกหลาน9โมง9นาที9ดี9ข้อสิอาข้อ ากกว่าน้าตาหนูจะยินว่าคนใกล้ๆหมู่บ้านเราอ่ะติดตั้งหลายคนแน่พวกเข้ากับยาประมาทการยาตกสายย่านติดบอ่อย่านคือกันถ้าติดเขาก็รักษาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเน,ะนาะก,ก,ก็ต้องระมัดระวังทุกปู่ทุกคนเพราะว่าติดมาแล้วเสียเวลาทำมาหากินเสียหอดเงินท่องยงมใดข้อวิสิเบ็ดเนาะอยากไปรงเรี่ยอยาก่อมมู เวลาบ่งข่าวในทีวีสงสารคดีนาตาดีน,ดนทีบน่บานเท่าบ่อค่อยมีคนติดหลายเหมือนในข่าวติดคือก,กันแต่บ้านเท่านี่ให้ความร่มมือกับทั่งส่วนราชการเพิ่นคนทุกคนกับให้ความสามัคคีให้ความเ,าเข้ารพบในกฎระเบียบบ้านเท่าเลยบอ่อแทบจะไม่มีคนติดเลยมีแต่คนติดไปทางนอกอจะาสิว่าบ้านเท่าบ่ติด เทนีวัฒนธรรมงามเลิศล้ำรุ่งเรืองสมดังเป็นเมืองอารยธรรมเมืองตําโบราณสมดังเป็นเมืองอารยธรรมเมืองตําโบราณชุมชนบ้านของเมืองของเขามีนักท่องเที่ยวมากนานหลายตาบวบสิมาจากต่างประเทศอ่ากนไทยกัน้ากันกับไล่อ่าแหล่งท่องเที่ยวของบ้านห้านี้กับ บพราะว่าสิเป็นแหล่งท่องเที่ยวทังอารยธรรมขอมเนาะเพราะว่าสิเป็นปราสาทเขาพนมลุงปราสาทเมืองตำปราสาทเขาไปบัดกุฏิฤาษีหรือว่าอโลคยาสารเป็นโ่งบันสมัยก่อนเลยบาไลา่ท่านปีอุโมงค์ตนไม่นอกจากไปเที่ยวน้ำสถานที่ต่างๆแล้วนะครับนักท่องเที่ยวห้องก็สามารถแววมาช่มมาสื่อสินค้าเ้องก็มีผลิตภัณฑ์ต่างๆที่ทำจาก ฟีมือชาวบา้านเท่านี่บอกว่าสิเป็นทอ่อ้ามหมไล่อัตลักษณ์ของเท่าเลยนะครับก็บคือไล่พัก,กูดท่อเสื้อกกอเป็นเสื้อกก,กยกไล,ล่เนาะเห็ดไต้ลูบไล่ลูบไล่แบบจักสารนี่เท่าก็มีทั้งสารไมไพายพิเตอร์ฟันไมคือสารปฏิกเนาะแล้วก็แม้กระทั่งผ่ามักค้นบะลายพันปีงานฟีมือของชุมชนบ้านหกเมืองนี่นะครับมีการรักษาอนุรักษ์ สืบสารต่อยอดอมรดกทางภูมิปัญญาไทายทอดจากรุ่นสู่รุ่นนะครับผลผลิตจึงมีคุณค่าน่าสนใจทอดแองยอยี่สิบคนอ้าวตลาดจิตติตาเป็นอ,อย่างน้นอ,นนนอยคพียงเป็นอันฝันแจงพ่อเสืออ้อปกพ่อไหมาอยู่เลยเดี๋ยวนี้เขาเอื่นว่าตลาดออนไลน์ ขายทางตลาดออนไลน์ก็ได้เดี๋ยวนี้เลยมีช่องทางอีกช่องทางหนึ่งปราหน่อยพเพลย่ยนั่งขายของได้แมนแม,แม,มนหนูยังเห็นไอ้แดงอันอะไรรถขายกล้วยขายมะม่วงขายฝัางขายดีน้ำเดตาั่านการปรับเปลี่ยนเพื่อให้เ,เขาก,การเปลี่ยนแปลงเนะะาะเพราะว่าสิเป็นเรื่องการท่อผ่าของปราหน่อยเพลนเราเพินนะพ่มกับสินี้เวลาได้ออกแบบพิตพัณฑ์เพน เพื่อว่ายน่มโควิดมันซ่าร่วงมันเศร้าล่งเขาก็บสิยเมีสินค้าไปให้กับนักท่องเที่ยวกับผู้ที่พ่นมาเที่ยวคนมาซื้อเพราะนักท่องเที่ยวมาเที่ยวมหมู่บ้านเข้ากัมมีบ้านเข้ากัมมีทีผักเนาะ,ะเป็นโฮมสเตย์ให้เขามาได้อยู่มาไดนนอนมาได้เศร้ามากินอาหารผืนเมืองอเป็นฟีมือ,อของชาวบ,บ้านพวกเข้านี่แหละช่วงนี้ บม่มีนักท่องเที่ยวชาวบ้านเท่ากับพรบเปลียนมาเลียงบ่ววาสิเป็นปูน่าเลียงหนูเลียงหอยเลียงกบครับเลียงปลาเลียงไก่เลียงเป็ดเรียงไก่กับเป็นการสั่งอาชีพส้่งรายได้ให้กับชุมชนของเฮาอีกบางส่วนนะครับที่ชาวบ้านของเฮานี่ที่ผู้คนมีภปุ้บบรญญา่ามีองค์ามหูด้นัน สมุนไพรเนาะเพิ่นก็หันมาปลูกสมุนไพรปลูกพืชพักสวนครัวเอาไปขายที่ตลาดหลังจากสื่อขายกันแล้วก็แบ่งปันกันกินในชุมชนของเฮาแต่คือสิมีความสุขทนะเวลาเว้า,เห,าเหลืองราวาของหมูบ่บ้านบ้านเฮานี่ถึงสิเป็นบ้านน้อยๆเนาะแต่ก็มีความสุขสำหรัาเลยเฮยากเป็นคนทะเยอทะยานจะสีอยากมีอยากเป็น เอาหนอมน้ำรักปัญญาสิกินพอเพียงของพปเจจาอยุ่หวัวของเทา,หาหนี่มาใส่มีความพอประมาณมีเหตุมีผลมียังกับแบ่งปันกันกินชุมชนเท้าบานเท้ากับสิ่งนี้กนสุขคือจังคือตาว่านี่แหะ